สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ปาดมื้อนี้เมีย <laughs> บุญเป็นงานอย่างพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ครับ ต้องลองเฮาครับ ผมโอ้ยพี่น้องมาเยี่ยมมายามครับ
โอ้เปิดนี่นะ
เอาเปิดเปิดเปิด
มีอาหารมากมายหลายอย่าง มื้อนี้มาต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับ มาร่วมรับอ่าอ่า
แม่แม่จะกินไอ้นี้
กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง
แม่กินอันนี้เหรอแม่จะกิน
มื้อนี้ครับโอ้ยสีสันแต่ละอย่างครับพี่น้องเอ้ย
แก้ว ที่รักไม่แก้วไหมจ๊ะเดี๋ยวแล้ว
ขอบคุณนะพี่น้องย่ำย่ำเดียวหน่อยเนาะ
เอาฝรั่งไป
เจ็ดร้อยก็ค่อยดี
ขอบคุณมากเลยเนาะ โอ้ยพี่น้อง สีสันแม่
ป้า
อันนี้กุ้ง
โอ้คอยรู้
แช่น้ำปลาติอันนี้ก็เนื้อโอ้น้ำจิ้มแจ่วผักหลากหลายครับพี่น้องครับ
คำไป
โอ้ยมีแต่ผู้รอๆงามๆนะครับมาเยี่ยมมายามเพจต้องลองกับเขาครับวันนี้ครับ บรรยากาศหนาวบันไดก็ <laughs> กระสูนะครับโอ้
ไม่เอาได้แล้ว
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเอาพี่น้อง
ตำจอกให้พี่น้องเบิ่งแน่
นี่ครับกินน้ำผลไม้ครับกินน้ำผลไม้อ่า
คำไป
กำไปตามแก้วตามแก้วบ้านเขาละค่ะมาเด้อค่ะ
ระยอง
อ่าเสียบๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ
ระยองก็ได้เด้อ
เอา
นี่เป็นมือสันวันดี วันพฤหัสชัยศรีวันเกิดสามีข่อยนี่แหละค่ะอิ๊ววันนี้ก็สอย
อ่ากินข้าวแลงกันครับพี่น้องครับเอากินให้พี่น้องเบ้างเนี่ยทุกคนครับ
อ้าว
อ้าวกินแซ่บๆครับวันนี้ครับ กินเลยครับ
กินเลยค่ะกินเลย
กินอ่อนกินก่อน
โอ้มาเลยครับพี่น้องครับ
กินแล้วเขาบอนนอนว่า
แล้วเราออกไปชุดตัวไป
อ๋อพวกเคี้ยวตื่นแล้วว่ะ
นี่ครับมากินน้ำกันนะครับ
ครับผม
เอาเอาเอานี่
โอ้
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเด้อ
ไหนเอาเอานี่ลง
สีสันแต่ละอย่างครับพี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันครับวันนี้ครับ
บัลลาด
อย่านั่งนี่
กินเบียร์กินเขาไปเลยดิ
เอาครับนำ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 
เอานี่เอานี่ของพี่มีอีกเยอะ
มาน้ำเขาอยู่ดิ
อ๋อยังยังอยู่ตัวนี้
ว่าหยัง
วันไปกับลม
อยู่ข้ามปีอยู่อยู่ข้ามปีอยู่
โอ้ยวันไปกับลม
เอาเส้นนั่งครับเส้นนั่งครับ
ข้ามปีอยู่บอกเลย
รายงานตัวไปมาไหมเนี่ย
นี่มาไหมเนาะพี่น้อง เอาเสียครับเสียโอ้นี่ครับมาเยี่ยมมายำครับต้องร้องครับวันนี้ครับ
อ่าแซ่บๆ
โต้ลมหนาวครับ
แซ่บ
โต้ลมหนาวน้องกันครับวันนี้ครับ
เอาลมอีกแล้ว
แซ่บนี่บ่ได้เฮ็ดวิธีทำครับวันนี้ครับเป้าครับ
ได้แล้วเนาะ
วิธีทำกับบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ
ท้ายข่อยแน่พ่อ
ซ่อน
เอากินให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ข้าวผัด
เอาบ่ซ่อน
โคตรแซ่บ
มูดิ
อืม
การไม่ได้กิน
มาอยู่ญี่ปุ่นกินตอนบ่ได้นะคะต้องกินตะเกียบข้าวสารเพิ่นสิว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว
อืม
เขาต้องฝึกกินตะเกียบค่ะแซ่บค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน
ครับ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 นี่ครับพี่น้องครับ โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ
เหมือนทุกคนเด้ เขาล้อรถไปรับบ่
อืม กิน
เอาละครับพี่น้องครับ วิธีทำไม่ได้ทำให้ดูนะครับ วันนี้กินอย่างเดียว สีสันครับ สีสันแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้อ เอา
เอา
ไทยคนรูปรอให้
ฮะ
ได้เกิดอยู่ดอกมึงอ่ะ
ผู้สาวเบิ้งเนี่ย
เฮ้ยเกิดจนมาแล้ว
มัดตาม
ไป
นี่ครับ
ไป
โอ้สุดรอครับสุดรอ เอาละครับพี่น้องครับกินน้ำกันนะครับวันนี้ ขอบคุณครับ ไทย เมื่อไรไทยอัน
ความกินเนี่ย กินไปตอนนี้
มืดมืดมืด
เดี๋ยวมึงอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับหนาวครับวันนี้มื้อหนาวหนาวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หาสั่น หนาวแห้งพี่น้อง โตลบหนาวครับวันนี้กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวปีใหม่ครับรวมฉลองวันเกิดน้ำนะครับวันนี้ครับ มากินของกันครับ ไปขอบคุณที่รับชมครับผม
รับถึงที่แบบ รับถึงที่มันนี่เป็นแป้งแล้วแล้ว
ไม่กินเสีย
เอาครับผมครับผมครับครับครับ โอ้ยกินเป็นตาเป็นตาเสียบเห็นพี่น้องเบิ้งน้ำยังคำยังไงไหมเอ้า
อ๋อที่รัก
คำตาตี้ไหม
อืมจัดกุ้งเป็นตัวบ้างเนาะ
เอ้ย
อืมดูดีมาก เดี๋ยวได้ตอนนะ
เอาขอบคุณครับ
ลองลองลอง